วันนี้นายกรัฐมนตรีเดินทางลงพื้นที่พบปะกับชาวบ้านที่มัสยิดกรือเซะจังหวัดปัตตานีนะคะท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดค่ะขณะที่ชาวบ้านนะคะก็ต้องการให้รัฐบาลนั้นเร่งเข้ามาพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจและก็การค้าของจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้มากขึ้นหลังเหตุรุนแรงกว่า 19 ปีทำให้การค้าชายแดนและการท่องเที่ยวนั้นได้รับผลกระทบอย่างหนักนะคะติดตามจากคุณติชิลาพุทธสารพันธ์รายงานสดจากจังหวัดปัตตานีค่ะคุณติชิลาคะ
นายกรัฐมนตรีนั้นเดินทางออกมาจากมัสยิดกรือเซะแล้วนะคะขณะนี้อยากให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศสดค่ะในส่วนของนายกรัฐมนตรีนั้นได้เดินทางมาที่ชุมชนกึดาจือนอนนะคะตรงนี้เป็นชุมชนเก่าแก่ของคนไทยเชื้อสายจีนในพื้นที่เขตเมืองปัตตานีนะคะนี่เป็นภาพบรรยากาศสดค่ะในส่วนของนายกรัฐมนตรีนั้นได้เดินทางไปเยี่ยมบ้านขุนพิทักษ์รายาด้วยนะคะซึ่งเป็นบ้านเก่าแก่ของคนไทยเชื้อสายจีนในสมัยโบราณนะคะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นว่าตรงนี้ก็คือตลาดกึดาจือนอนนะคะซึ่งมีการขายสินค้าซึ่งเป็นสินค้ามือสองหายากนะคะซึ่งสิ่งที่นายกรัฐมนตรีเดินทางมาในครั้งนี้นะคะมีการเข้าไปเยี่ยมทั้งในส่วนของศาสนาพุทธนะคะศาสนามุสลิมศาสนาอิสลามนะคะรวมถึงในคนไทยเชื้อสายจีนด้วยค่ะโดยก่อนหน้านี้นะคะได้เดินทางไปที่มัสยิดกรือเซะไปดูภาพบรรยากาศที่มัสยิดกรือเซะกันค่ะ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนั้นสวมเสื้อผ้าปาเต๊ะลายชบาปัตตานีสีเขียวสดใสก่อนจะทักทายชาวบ้านและผู้ประกอบการท้องถิ่นที่มารอต้อนรับนะคะระหว่างการลงพื้นที่มัสยิดกรือเซะช่วงบ่ายวันนี้ค่ะโดยจุดแรกนั้นในการเดินทางลงพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นายกรัฐมนตรีได้เดินทางไปยังศาลหลักเมืองในจังหวัดปัตตานีนะคะและเดินทางต่อมายังมัสยิดกรือเซะท่ามกลางการดูแลความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่อย่างใกล้ชิดนะคะอย่างไรก็ตามค่ะแม้ว่าการดูแลความปลอดภัยจะเข้มงวดแต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ยังเปิดให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวมาเลเซียที่เดินทางมาท่องเที่ยวที่มัสยิดกรือเซะและสุสานเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวที่อยู่ติดกันตามปกตินะคะเพราะไม่อยากให้การเดินทางมาของนายกรัฐมนตรีนั้นรบกวนการท่องเที่ยวจนเกินไปค่ะ ขณะที่ชาวบ้านในชุมชนตันหยงลุโละซึ่งเป็นที่ตั้งของมัสยิดกรือเซะบอกนะคะว่าในช่วง 19 ปีของความรุนแรงทำให้การค้าการขายและการท่องเที่ยวได้รับผลกระทบอย่างมากนะคะคนในพื้นที่ก็ยากจนลงจนกลายเป็นจังหวัดที่มีคนยากจนมากเป็นอันดับต้นๆของประเทศนะคะอย่างที่มัสยิดกรือเซะก็เคยเป็นหนึ่งในสถานที่เชิงสัญลักษณ์ของความขัดแย้งเพราะเมื่อวันที่ 28 เมษายน ปี 2547 ได้เกิดเหตุปะทะรุนแรงระหว่างกลุ่มผู้คิดต่างกับเจ้าหน้าที่รัฐที่เข้าโจมตีพร้อมกันนับ 10 จุดทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่า 100 คนนะคะและมัสยิดกรือเซะก็เป็นที่สุดท้ายที่มีการปะทะกันอย่างยาวนานทำให้มีผู้เสียชีวิตในมัสยิดกว่า 30 คนค่ะซึ่งปัจจุบันมัสยิดกรือเซะนั้นถูกบูรณะขึ้นใหม่จากความเสียหายในการปะทะครั้งนั้นนะคะและหลังสถานการณ์เริ่มคลี่คลายลงบ้างการท่องเที่ยวก็เริ่มกลับมาค่ะเพราะว่ามัสยิดกรือเซะนั้นถือว่าเป็นศาสนสถานสำคัญและเป็นศูนย์รวมความศรัทธานะคะและยังเป็นมัสยิดที่เก่าแก่หลายร้อยปีค่ะจึงอยากให้รัฐนั้นส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ให้มากขึ้นนะคะและเห็นด้วยกับมาตรการยกเลิกด่านตรวจเพราะจะอำนวยความสะดวกในการเดินทางให้ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวค่ะ เชื่อว่ามันจะกลับมาคึกคัก
เหมือนเดิมสิ แล้วรายได้แล้วก็จะได้ดีขึ้นไง แต่นี่ไม่รู้จะดีขึ้นหรือเปล่านะเพราะว่า <laughs> ทางเข้านี้อย่าปิดไงช่วงเย็นๆไง ใช่
แต่ก็คือถ้าอยากจะให้สมมติว่าถ้าเขา พัฒนาก็คืออยากจะให้เปิดทางนั่นได้
ให้เขาเปิดทาง ใช่ เหมือนแต่ก่อนใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้เขาปิดไงไม่ใช่ตอนนี้พอหลังจากที่ว่าเกิดเหตุการณ์นั้นเขาก็ปิดแต่ว่าเขาเปิดช่วงกลางวันเลยแต่เราอยากได้ เปิดตลอดไง
ส่วนที่อำเภอเมืองยะลาซึ่งนายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปวันพรุ่งนี้เพื่อเข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเที่ยวใต้สุดใจนะคะเจ้าหน้าที่ได้เตรียมความพร้อมในการดูแลความปลอดภัยอย่างใกล้ชิดเช่นกันนะคะโดยเฉพาะบริเวณศาลหลักเมืองยะลาและอุทยานการเรียนรู้ยะลาหรือว่า TK Park และเส้นทางเข้าสู่ตัวเมืองยะลาค่ะ ขณะที่จังหวัดนราธิวาสนะคะซึ่งเป็นจังหวัดสุดท้ายที่นายกรัฐมนตรีนั้นจะเดินทางไปเยือนได้มีการเตรียมความพร้อมนะคะโดยเฉพาะที่พิพิธภัณฑ์มรดกวัฒนธรรมตำบลละหารอำเภอยี่งอซึ่งที่นี่เป็นศูนย์กลางการรวบรวมพระคัมภีร์อัลกุรอานโบราณที่คัดด้วยลายมือนะคะซึ่งถือเป็นมรดกทางศิลปวัฒนธรรมอิสลามที่ตกทอดจากอดีตถึงปัจจุบันอายุตั้งแต่150 ปีถึง 1,100 ปีกว่า100 เล่มนะคะโดยเฉพาะพระคัมภีร์อัลกุรอานที่ลงลวดลายอักษรในหนังแพะอายุเก่าแก่ถึง 1,030 ปีและพระคัมภีร์อัลกุรอานที่ลงอักษรในเปลือกไม้ที่มีอายุกว่า300 ปีนะคะซึ่งปัจจุบันกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญในจังหวัดนราธิวาสค่ะ และภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือบรรยากาศสดๆนะคะที่นี่เป็นชุมชนเก่าแก่นะคะเป็นชุมชนของคนไทยเชื้อสายจีนนะคะเป็นที่ตั้งของบ้านเรือนนะคะในส่วนของร้านค้าซึ่งเป็นร้านค้าเก่าแก่นะคะในส่วนของนายกรัฐมนตรีนั้นได้เดินทางออกมาจากบ้านเลขที่5นะคะซึ่งเป็นบ้านที่มีความสำคัญเก็บนะคะในส่วนของวัตถุโบราณจำนวนมากนะคะซึ่งบรรยากาศนี้เป็นบรรยากาศล่าสุดนะคะหลังจากนี้นายกรัฐมนตรีนั้นก็จะเดินผ่านตลาดนะคะเข้าไปสู่สักการะในส่วนของศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวค่ะและนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดจากจังหวัดปัตตานีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณดิชิลาค่ะ